การเกิดการขับเคลื่อน และเกิดในทางปฏิบัติอย่างจริงจังในเวลาป้องกันอุบัติเหตุในครั้งนี้ 65 ซึ่งกำหนดแนวทางมาตรการป้องกัน และลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2565 โดยใช้ กลไกศูนย์ปฏิบัติการถนน ให้กับพี่น้องประชาชนที่เดินทางในช่วงการปีใหม่ จากเวลา ที่จะอยู่กับครอบครัวในช่วงเทศกาลปีใหม่มาปฏิบัติหน้าที่เป็นที่ทุกปีและเป็นทุกอำเภอในทั่วประเทศไทยและที่ผมเคยอยู่ ก็ตรงกัน ไหมครับ ทางอำเภอ มีอะไรเสนอไหมครับ จากรถเร็ว3ไม่สมบูรณ์ไม่ไป สี่ไม่ฟังเลยก็แค่นี้ รถไฟนะครับ
เราก็ ไล่ปฏิบัติ นะไล่ตั้งแต่วันแรกที่มีการตายเอาวันแรกตายหนึ่งตาย
ท่าน
เราจับกุม10 ข้อหารถขมนะ อันดับ
อันนี้คืออำเภอเป้าหมายที่เราจะทำยังไง เพราะว่าอุบัติเหตุที่เกิดส่วนใหญ่เป็นคนในพื้นที่ นะฮะแล้วรถจักรยานฉะนั้นพูดคือพูดเผื่อไว้สงกรานต์ซึ่งว่าสงกรานต์เนี่ยมกราคมกุมภามีนา เรามีเวลา3 เดือนนะครับ3 เดือนนี้เราจะทำยังไงให้คนในพื้นที่
บ้านโป่งน่ะ ไม่มีจุดตรวจนะครับ จุดตรวจของตำบลยมจะอยู่บ้านสบบัวนะครับ แล้วก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับเป็น
พรครับ ก็จากสถิติที่ทางตำรวจได้ดำเนินการกวดขันจับกุมนะมากกว่าปี64เยอะนะ
ท่านหัวหน้าส่วน ทุกส่วนมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ทางอำเภอ มีอะไรเสนอ
เพื่อที่ว่าเวลาเกิดเหตุเนี่ยเขาจะได้ทุเลาเบาบางในเรื่องการเยียวยานะครับ แล้วก็อาจจะ มีเชิงบังคับนะมาตรการในเรื่องของ
พรครับ ก็จากสถิติที่ทางตำรวจได้ดำเนินการกวดขันจับกุมนะมากกว่าปี64เยอะนะ ตอนนี้ สะสม7วันเนี่ย
ท่านกำนันต้อง ต้องบอกนะมาบอก ต้อง
ในหมู่บ้านกับผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน ในหมู่บ้านก่อน
บอก
ครับ
ก็เรามีการประชุมซักซ้อมกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ รายงานของวินัยเรียบร้อย
ว่าจะ